เอามาต่อเลยครับ แดงโรงหมี่ได้กี่ตัว พี่ใหญ่จองยกคอกนะคอกนี้นะครับ โอ้พี่ใหญ่ออกครบเลยครับ ออกทุกฟองเลยครับแม่นี้ ออกทุกฟองเลย ออกทุกฟองเลยนะครับ หนึ่ง สาม สี่ห้า หก เจ็ดแปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดตัวครบ นี่ ออกทุกฟองเลยนะครับสิบเอ็ดฟองสิบเอ็ดตัวนะครับ ของพี่ใหญ่นะครับ โอเคเดี๋ยวลงรังวันนี้เลยนะครับโอ้ดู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  โอเคเดี๋ยวผมลงรังก่อนมา อ่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดครับผม เยี่ยมเลย เอา ไป ของนี้ได้เยอะนะครับได้เยอะ สิบเอ็ดเลย ของพี่ใหญ่นะครับของวันที่หนึ่งธันวาเลยนะครับ อ่านี่เท่ามือหนึ่งนะครับ นี่ปฏิวัติครับเท่ามือหนึ่งไข่แล้วนะครับไข่แล้ว อัปเดตด้วยเลยนะครับ เหลืองสี่หมื่นนะครับ ปฏิวัติ ปฏิวัติ สามแล้วครับ อ่าดำวาสนา เฮ้ยดำบารมีนะครับดำบารมี ดำบารมี มันไม่โฟกัสครับ ดำบารมีอ่า สามหก หกบวกห้าสิบเอ็ดนะครับดำบารมี สิบเอ็ด แม่จอมทองนะ อันนี้กล้องพบนะครับ เท้ามือหนึ่ง สี่แล้วครับเท้ามือหนึ่ง สี่นะครับ เท้ามือหนึ่งสี่ เท้ากล้องพบ เท้ากล้องพบ เจ็ดนะครับ เจ็ดครับเท้ากล้องพบ ก็ ประมาณนี้นะครับกำลังผสมนะครับก็จองกันได้อยู่นะครับ เท้ากล้องพบก็ได้อยู่นะครับ ปฏิวัติก็ได้อยู่นะครับเท้ามือหนึ่งก็ได้อยู่นะครับ ใครสนใจก็ จองได้นะครับ ห้องนี้เป็นเหลืองสี่หมื่นนะครับ <coughs> จองก็ศูนย์ แปด สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม หก เก้า สองนะครับ ลูกไก่ส่งตอนอายุ เดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับประมาณนี้เนาะ ผมก็จะอัปเดตลงให้เรื่อยๆนะครับ อของพี่ใหญ่คอกนี้ ถือว่าได้เยอะเลยนะครับแม่นี้ฟักดีมากนะครับ ผมเอา นี่ด้วย ผมเอาแป้งกำจัดไร หมานะครับ โรย กกดีเลยแม่นี้นะครับ ออกทุกใบนะครับ มีประสบการณ์จากแม่ก้องภพเนาะแม่ก้องภพไรแดกหมดนะครับแม่ฟักไม่ดี ได้สี่ฟองเองครับ โอเคประมาณนี้